วันนี้มีรถเก๋งประหยัดน้ำมันผ่อน 5,000 กว่าบาทต่อสัญญามาแนะนำค่ะ นี่เลยด้านหน้าของพี่มิตซูบิชิมิราจนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.2 Eco Car ประหยัดน้ำมันด้วยแล้วตัวนี้ได้กระจังหน้าใหม่ผ่อนถูกๆเลยนะพี่ ปี 2020 เลขไมล์ในการใช้งานอยู่ที่ 20,000 กว่ากิโลเอง แล้ววันนี้ใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ ฝากเคาะใจเคาะจอหรือกดไลค์กดแชร์ให้น้อง วันนี้แต่งแม็กให้ลูกค้าอีกหนึ่งชุดนะคะพี่ คนซื้อได้ส่วนลด 100,000 คนแชร์ได้ค่าแนะนำ10,000นะคะพี่สูงสุดนะ แล้วมาชมกันว่าคันนี้สวยยังไงบ้างไปชมกันพี่ อันนี้ก็คือกระจังหน้าโฉมของปี 2020 นะคะ ไฟหน้าแบบฮาโลเจน เดี๋ยวพาชมด้านในค่ะว่าข้างในสวยยังไงบ้างนะ ด้านในของเรานะพี่ตัวนี้ก็คือเป็นตัวเกียร์ออโต้นะ จอทัชสกรีนค่ะ แล้วตัวนี้เป็นตัวรถเก๋งทรง 5 ประตูเก๋งกระทัดรัดน่ารักน่ารักนะคะ ตัวนี้นะด้านหลังของน้องก็คือเป็นทรง 5 ประตูนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ เป็นทรง 5 ประตูแต่งสปอยเลอร์หลังให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ถ้าสนใจอย่างนี้อยากสอบถามข้อมูลเงื่อนไขนะคะ สามารถทักเข้ามาเลยที่ @999G หรือโทรมาที่ 0612307987 น้องแป้งสามเหลี่ยมออโต้ได้เลยค่ะ